สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามกีฬานะครับกับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังทางช่อง RMUTP Live ครับเรามาอัปเดตข่าวสารในแวดวงกีฬากันนะฮะไปดูเรื่องราวของปมดราม่านะครับที่กำลังเดือดกันอยู่ในตอนนี้นะก็คือเรื่องราวของอามัด ดิยาโลนะฮะหลังจากที่เจ้าตัวไป แจกกล้วยให้กับแฟนบอลนะฮะระหว่างที่ไปทัวร์ที่มาเลเซียนะครับเรื่องนี้เนี่ยทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นนะฮะว่าเอ อามัดทำเกินไปหรือเปล่าครับ ล่าสุดครับเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อามาดิยาโลครับปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียหลังเกิดประเด็นดราม่าครับจากคลิปวิดีโอที่เจ้าตัวนั้นแสดงพฤติกรรมชูนิ้วกลางใส่แฟนบอลกลุ่มหนึ่งนะครับระหว่างที่ขบวนรถของทีมเดินทางถึงโรงแรมในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะ โดยดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเปิดเผยผ่าน Twitter เดิมนะครับว่าตนนั้นไม่อาจจะทนอยู่ต่อคำพูดหยาบคายที่พุ่งเป้ามาอย่างครอบครัวของเขาได้โดยเฉพาะคุณแม่ซึ่งถือว่าเป็นเส้นที่เขาไม่ยอมให้ใครล้ำมาได้ ผมเคารพทุกคนแต่ไม่ใช่คนที่ดูถูกแม่ของผมผมไม่ควรตอบโต้แบบนั้นแต่มันคือสิ่งที่ผมไม่เสียใจเลย โดยรวมเรามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในมาเลเซียกับผู้คนที่ดีมากมาย อามาดเปิดใจผ่านถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการนะครับ โดยการดังกล่าวครับเกิดขึ้นก่อนเกมที่แมนยูไนเต็ดพ่ายต่อทีมรวมดาราอาเซียนออลสตาร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาลิลเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยอามาดครับมีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วก็ถูกส่งลงสนามในครึ่งหลัง ทางนี้ทัพปีศาจแดงจะเดินทางต่อไปยังฮ่องกงนะครับเพื่อปิดฉากทัวร์ปรีซีซั่นเอเชียด้วยแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมชาติฮ่องกงในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะครับนั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ อาไปดูเรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้นะครับล่าสุดที่ มีข่าวมานะฮะว่าเจ้าตัวอาจจะแยกทางกับนาโปลีหรือเปล่านะฮะ เพิ่งได้แชมป์ไปหมาดๆนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมจะแยกทางกันล่าสุดเจ้าตัวก็น่าจะตัดสินใจอยู่ต่อแล้วนะครับ อันโตนิโอคอนเต้นะครับเฮดโค้ชนาโปลีสโมสรแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุดนะครับตัดสินใจอยู่คุมทีมต่อหลังจากที่มีการได้พูดคุยกับ ประธานสโมสรนะฮะอัลเรดิโอ เดราราติสนะครับตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนนะฮะผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่ต้องบอกว่าน่าเชื่อถือได้ โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าคอนเต้อาจจะเลือกอำลาตำแหน่งนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งผ่านนาโปลีคว้าสคูเดโตมาหมาดๆอย่างไรก็ตามล่าสุดครับยอดกุนซือชาวอิตาเลียนตัดสินใจอยู่คุมทัพอาซูราต่อหลังจากที่ เดราเรนติสครับให้สัญญาว่าจะสนับสนุนในเรื่องของการเสริมทัพรวมถึงการดึงเควินเดบรอยกองกลางกัปตันทีมชาติเบลเยียมครับที่กำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วย นอกจากนี้ครับโรมาโน่ครับยังบอกว่าคอนเต้จะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะโดยที่จะยังใช้โครงสร้างของสัญญาเดิมที่มีอยู่กับนาโปลีนะครับก็คือผลงานดีนะฮะก็ทางสโมสรก็อยากให้คุมทีมต่อนะแล้วก็จะเสริมทัพให้ที่สำคัญเพิ่มเงินค่าเหนื่อยให้ด้วยนะฮะคอนเต้ก็แหม แฟร์ๆครับอยากให้อยู่ก็อยู่เพิ่มเงินด้วยนะก็ แฟร์ๆอ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวครับของหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะที่ล่าสุดมีข่าวอย่างหนักมากๆเลยครับกับเวียสนะฮะจะออกเสียงว่าอะไรดีเนี่ย คือ foreign words foreign West นะคือ words แล้วกัน foreign West โอ้โหออกเสียงยากมาก ก็มีข่าวกับ ลิเวอร์พูลมาพักใหญ่นะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าจะตกลงสัญญาอะไรกันได้แล้วด้วยนะฮะก็เป็นกองกลางทีมชาติเยอรมนีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะต้องบอกว่าเล่นดีมากตัวเนี้ยจริงๆแล้วเล่นดีมาหลายปีแล้วด้วยนะแต่ว่า ดูแล้วปีนี้น่าจะย้ายชัวร์ๆนะฮะโดยลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวที่จะได้เวียสมาร่วมทีมนะก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า เจ้าตัวน่าจะมีค่าตัวที่แพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนใหม่นะฮะข่าวแว่วๆมาว่าน่าจะ เกือบๆแตะหลักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์นะคือลิเวอร์พูลจะจ่ายขนาดนี้หรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูอ่ะก็ช้าไม่ได้นะเพราะว่าล่าสุดนั้นมีข่าวว่าเรอัลมาดริดก็สนใจที่จะ คว้าตัวนักเตะรายนี้และพวกเขามั่นใจด้วยว่า ปาดหน้าลิเวอร์พูลได้นะฮะเพราะว่าเขามั่นใจว่ากุนซือคนใหม่ของทีมอย่างชาบีอลอนโซเนี่ย จะช่วยเกลี้ยกล่อมให้นักเตะมาอยู่ได้เพราะว่าแหมเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีในสมัยอลอนโซเพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นข่าวมั่วนะฮะที่ไปโยงใยกับ เรอัลมาดริดนะครับเพราะว่าชาบีอลอนโซเพิ่งเป็นกุนซือคนใหม่แล้วก็ แหมแน่ๆแหละนะก็น่าจะอยากได้นักเตะที่เขาคิดว่าเหมาะสมกับแผนของเขานะฮะฮารินเวิร์สฮารินเวสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเล่นดีมากๆแล้วก็สถิติ หลายต่อหลายอย่างของเจ้าตัวต้องบอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆนะฮะของยุโรปในเวลานี้ด้วยนะฮะต้องบอกว่าค่าตัวล่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์โอ้โหยังแพงเลยนะฮะอ่ะก็ไหนๆมาที่ตลาดอัปเดต อ่าซื้อขายนักเตะกันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่ ตอนนี้เนี่ย หลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มขยับขยายแล้วก็เริ่มมีข่าวพัวพันกับนักเตะหลายต่อหลายคนนะฮะก็เรื่องราวของอ่าอย่างดีแลบอย่างเงี้ยนะฮะที่มีข่าวกับแมนยูมาหนักๆล่าสุดก็น่าจะไปเชลซีแล้วฮะเจ้าตัว อ่าน่าจะไปเชลซีนะค่าตัวน่าจะสามสิบล้านปอนด์นะแมนซิตี้เนี่ยก็ เป็นต้นสังกัดเก่าของ ดีแลบ เนี่ยจะได้เงินประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากดีลการย้ายตัวของ ดีแลบ ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่มาแรงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเวลานี้ส่วนเรื่องราวของเจดอนซันโชเนี่ยฮะสิงห์บลูเองเนี่ยอยากให้เจ้าตัวอยู่ช่วยทีมต่อนะฮะเขากำลังคุยกับตัวแทนของนักเตะอยู่เพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ตั้งค่าตัวปีกรายนี้ไว้ ประมาณสามสิบล้านปอนด์เห็นจะได้นะหรือว่าประมาณยี่สิบห้าประมาณเนี้ยนะฮะถ้าเชลซีไม่จ่ายเป็นเงินสดเลยเดี๋ยวไปเจรจากันว่าจะอย่างไรตัวนักเตะเองเนี่ยไม่อยากกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะฮะตามข่าวที่เราเห็นกันเนาะนะเขาโพสต์นู่นโพสต์นี่เป็นโอ้โห โซเชียลแบบ ลิซึมอ่ะนะฮะทั้งเจดอนซันโชทั้ง กานาโชนะฮะทั้งแรดฟอร์ดและพวกนี้นะพวกนักเตะรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะฮะก็จะติดโซเชียลสักนิดหนึ่ง ไปดูกันที่เรื่องราวของเรอัลมาดริดนะฮะก็เตรียมที่จะพิจารณาขายโรดริโก้นะฮะกองหน้าชาวบราซิลในช่วงซัมเมอร์นะสนนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะฮะนักเตะก็ได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลและเชลซีเชลซีอีกแล้วเนี่ยไปยืนตรงไหนกันนะเนี่ย ลิเวอร์พูลครับก็ เตรียมที่จะพิจารณาขายโกดี้กักโปนะปีกชาวดัตช์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะก็ ตั้งค่าตัวไว้ที่เจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะก็มีข่าวโยงใยกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยในขณะที่หลุยส์ดีอาร์สนะฮะก็กำลังตกเป็นเป้าการเสริมทัพของอัลนาเซอร์นะฮะก็ดีอาร์สอาจจะไป ซาอุนะฮะ ทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเจ้าของแชมป์ยูโรปาลีกนะครับก็ สนใจที่จะเซ็นสัญญากับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูนะฮะกองหน้าของเชลซีนะฮะนักเตะเองก็ไม่ได้ลงเล่น ให้ เชลซีมากนักนะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการย้าย ไปเล่นให้กับสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันนะก็ดูแล้วสเปอร์ก็มีโอกาสสูงนะ ในขณะที่แอสตันวิลล่าครับเตรียมที่จะหันไปล่าตัวชูอัลเปโดนะฮะจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะฮะหลังจากที่ไม่สามารถที่จะซื้อขาดมาคัตวัตฟอร์ดได้นะฮะ ยืมมาเนี่ย ไม่สามารถซื้อขาดได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเงินไม่ถึงหรือว่าติดเงื่อนไขอะไรก็ไม่แน่ใจนะ ไปที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะฮะน่าจะเป็นทีมที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในช่วงนี้แล้วเพราะว่า ผลงานแย่มากนะแมนยูไนเต็ดในปีนี้เนี่ยนะฮะคือ หลายๆสำนักก็บอกว่ามันคงไม่แย่ไปกว่านี้แหละถ้าแย่ไปกว่านี้เนี่ยคงตกชั้นอะไรเงี้ยซึ่ง ผมว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงไม่ถึงขั้นตกชั้นหรอกมั้งแค่นี้ก็แย่แบบสุดๆแล้วนะฮะ ล่าสุดเนี่ยก็เตรียมที่จะ โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะ ล้างบางใช้คำนี้ได้ไหมยกเครื่องใหม่นะฮะนักเตะอาจจะต้องถูกผลัดเปลี่ยนนะถูกปล่อยไปหลายคนเห็นเขาว่ากันว่าน่าจะเกินครึ่งทีมอะนะ หนึ่งในนั้นก็มี กองกลางดาวรุ่งนะที่เป็น เด็กที่อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่เป็นเยาวชนนั่นก็คือคอบบี้เมนูนะ นักเตะคนนี้เนี่ยค่าตัวที่แมนยูไนเต็ดตั้งไว้ตอนนี้เจ็ดสิบล้านปอนด์นะแล้วก็ผมว่ามีโอกาสนะถ้าแมนยูจะขายคอบบี้เมนูเนี่ยคือข้อดีมีหลายอย่างนะครับนักเตะที่เป็นเยาวชนของทีมนะก็จะได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่โดนหักใดๆทั้งสิ้นไม่โดน ปรับแต่งเปอร์เซ็นต์ในมูลค่าเขาเรียกว่าอะไรกฎการเงินทั้งหลายทั้งแหล่คือทางสโมสรจะได้เงินจากการขายนักเตะเหล่านี้เนี่ย แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะฉะนั้นคอบบี้เมนูก็ ตกเป็นข่าวในช่วงนี้นอกจากเมนูแล้วก็มีกัปตันทีมอย่างบรูโน่ด้วยนะมีข่าวเกี่ยวกับทีมในลีกซาอุนะฮะว่าอยากจะได้บรูโน่แบบว่าจัดๆเลยถ้าแมนยูขายเนี่ย เงินแบบจะเอาเท่าไหร่ว่ามานะฮะ สถิติ รับรองว่าเป็นพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะฮะและแมนยูเองเนี่ยก็ช่วงนี้เนี่ย ประสบปัญหาการเงินเหมือนกันนะต้องคอยรัดเข็มขัดหลายอย่างเพราะว่าทีมฟอร์มไม่ดีพอฟอร์มไม่ดีปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแบ่งทางการถ่ายทอดลิขสิทธิ์หรือว่าตั๋วจากการไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยมันหายไปหลายฤดูกาลแล้วนะแล้วก็แชมป์ก็ไม่มีติดไม้ติดมือแมนยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของบรูโน่นะแล้วก็เราเนี่ยรับรองว่าติดตามแน่ๆเพราะว่าดีลของบรูโน่ถ้าย้ายเนี่ยจะเป็นดีลใหญ่มากๆเลยแหละนะก็ อาจจะถึงยุคเปลี่ยนผ่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับเราเห็นมาหลายปีเนาะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยหลังจากที่ยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีขึ้นขึ้นลงลงชนะได้ทุกทีมแล้วก็พร้อมแพ้ได้ทุกทีมเหมือนกันปีนี้ก็ บุกเยอะ ยิงไม่ได้นะโดนยิงนำแล้วยิงคืนไม่ได้ ป่อไปป่อมาอะไรเงี้ยนะฮะการเปลี่ยนกุนซือกระทันหันหรือว่าการเปลี่ยนกุนซือกลางฤดูกาลเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อสโมสรนะอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็รูปแบบการทำทีมของกุนซือคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมเนี่ยก็เป็นแผนการเล่นที่นักเตะแมนยูไนเต็ดชุดนี้ไม่คุ้นนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีนักเตะที่อโมริมเห็นว่าตรงสเปคนะเข้าใจระบบการเล่นของเขานะฮะ โอ้โหน่าจะเปลี่ยนเยอะแมนยูไนเต็ดต้องจับตามองมากที่สุดเลยแหละในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและนี่เป็นทั้งหมดของสนามกีฬาวันนี้นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวของกีฬาติดตามกันได้ละกันเนาะผ่าน RMUTP Live วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ